بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าสีขาวของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้หรือ Whitening Stories นะครับ วันนี้นะฮะเรามาพูดคุยกับพี่น้องต่ออีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลักการอีหม่านซึ่งหลักการอีหม่านที่เราได้พูดคุยกับพี่น้องไปแล้วนั้นนะครับก็จะมีหลักการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งประกอบไปด้วยกับการจะต้องอิสบาตนะครับจะต้องยืนยันและก็การปฏิเสธหมายความว่าปฏิเสธพระเจ้าทั้งหมดและยืนยันการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องมีสองส่วนนะครับซึ่งในสองส่วนนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการปฏิเสธหรือว่าการยืนยันน่ะ บรรดาอุลามะทั้งหลายนะครับก็จะแบ่งเตาฮีดออกเป็นด้วยกันสามประเภทด้วยกันนะครับอันแรกก็คือเตาฮีดอัลอูลูฮียะห์การที่ยอมรับในการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อันที่สองก็คืออัลรุบูบียะห์การยอมรับในการเป็นผู้บริหารและจัดการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ให้เป็นให้ตายอัลลอฮ์ให้เกิดโทษหรือว่าให้เกิดสิ่งที่ดีๆหรือว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดินการบริหารทั้งหมดเป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของอัลอัสมาอุซิฟัต เรื่องของพระนามและก็คุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์นั้นทรงมีพระนามและก็มีพระนามที่ไพเราะนะฮะและก็คุณลักษณะที่สมบูรณ์ยิ่งอันนี้ก็คือเตาฮีดในเรื่องของการศรัทธาอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนฮะ การอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะจะต้องหลีกห่างจากการชิริกหรือว่าการตั้งภาคีต่อพระองค์คราวนี้นะฮะในเรื่องของการอีหม่านต่ออัลลอฮ์เนี่ย เราได้พูดคุยกับพี่น้องถึงเรื่องการศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์นะครับเราได้พูดคุยกับพี่น้องไปแล้วว่าการศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ก็คือเชื่อนะครับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสร้างบ่าวนะครับชนิดหนึ่งก็คือมาลาอิกะห์น่ะสร้างมาจากรัศมีด้วยกับนูรนะครับเสร็จแล้วก็อัลลอฮ์ก็จะทรงกำหนดหน้าที่ต่างๆเป็นบ่าวที่มีเกียรติเป็นบ่าวที่ทำแต่ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้เท่านั้นไม่ทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่อคำสั่งหรือว่าบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ก็คือการศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะพูดคุยโดยละเอียดกับพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับอันต่อไปก็คือการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ต่างๆซึ่งการศรัทธาต่อคัมภีร์นะฮะพี่น้องไม่ได้ศรัทธาแบบว่าจะไปกราบไหว้เป็นพระเจ้านะไม่ใช่นะฮะการศรัทธาต่อคัมภีร์ก็คือเชื่อมั่นว่า มีคัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงประทานมาให้กับบรรดารอซูลนะครับเพื่อทำการเผยแพร่ศาสนาต่อบรรดามนุษยชาติซึ่งเราศรัทธาทั้งในภาพรวมและก็ศรัทธาโดยละเอียดในภาพรวมเนี่ยเราศรัทธาว่าอัลลอฮฺทรงประทานคัมภีร์มานะครับมีจำนวนหลายเล่มด้วยกันโดยละเอียดเนี่ยเราก็ศรัทธาตามที่มีระบุไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน หรือว่ากล่าวไว้ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่งผมก็ได้เรียนกับพี่น้องไปแล้วว่านะครับก็มีคัมภีร์ที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานนะห้าเล่มหรืออาจจะเป็นหกเล่มแล้วแต่ทัศนะนะครับอันแรกก็คือคัมภีร์เตารอห์อันที่สองคือคัมภีร์อินญีลอันที่สามคือคัมภีร์อัซซะบูรอันที่สี่ก็คืออัลกุรอานอันที่ห้าก็คือคัมภีร์ซูฮุฟนะครับซึ่งคัมภีร์ซูฮุฟเนี่ยก็อาจจะแบ่งเป็นสองซูฮุฟหนึ่งคัมภีร์ซูฮุฟของนบีมูซาหรือว่าสองคัมภีร์ซูฮุฟของนบีอิบรอฮีมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทัศนะของอุลามะนะครับตรงนี้นะฮะพี่น้องในคัมภีร์ที่เราได้พูดคุยกับพี่น้องในครั้งก่อนเนี่ยเราได้พูดคุยกับพี่น้องแล้วว่าคัมภีร์เตารอห์น่ะอัลลอฮ์ทรงประทานให้กับท่านนบีมูซา คัมภีร์อินญีลเนี่ยอัลลอฮ์ทรงประทานให้กับท่านนบีอีซานะครับหรือที่เรารู้กันนะฮะเตารอห์กับอินญีลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะเรียกว่าคัมภีร์ไบเบิลเก่านะครับกับคัมภีร์ไบเบิลใหม่นะครับ แต่ว่าแน่นอนฮะในคัมภีร์ต่างๆเนี่ยทั้งหลายที่ผ่านมาแล้วนะจะมีการสังคายนาจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับยกเว้นคัมภีร์อัลกุรอานเท่านั้นนะครับสามก็คือคัมภีร์ซะบูรที่อัลลอฮ์นั้นทรงประทานให้กับท่านนบีดาวุดสี่คัมภีร์อัลกุรอานนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วพวกเรานะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับคัมภีร์ตรงนี้มาปฏิบัติและก็ยึดถือปฏิบัตินะครับผมได้เรียนกับพี่น้องไปแล้วว่าคัมภีร์อัลกุรอานนั้นน่ะเป็นคัมภีร์เพียงแค่เล่มเดียวนะฮะที่ว่าหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้แต่ครึ่งอักษรนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงพี่น้องจะไปอยู่ประเทศไหนจะอยู่มุมไหนของโลกก็ตามนะครับพี่น้องก็จะได้รับอัลกุรอานที่ว่าเป็นกุรอานที่สมบูรณ์เป็นกุรอานที่ครบถ้วนเหมือนเหมือนกันหมดในทุกที่ในโลกนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญาไว้นะฮะว่าอัลลอฮฺนั้นจะดูแลคัมภีร์อัลกุรอานไว้เป็นอย่างดีนะครับในอายะที่ผมได้ยกให้กับพี่น้องไปแล้วซึ่งในทัศนะอุลามะนะฮะ อุลามะบางท่านจะให้ความหมายของสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงรักษานะฮะในอายะที่ว่า อินนานะฮนุนัซซัลนะซิกรวะอินนาละฮูละฮาฟิซูน เราได้ประทานอัซซิกรนะครับแล้วก็เราจะเป็นผู้ที่ดูแลรักษามันคำว่าซิกรตรงนี้นะฮะ บรรดาอุลามะนะฮะส่วนใหญ่ก็จะแปลว่าอัลกุรอานแต่ว่ามีอุลามะบาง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 ทัศนะนะที่บอกว่าไม่ได้หมายถึงแค่กุรอานนะแต่รวมหมดเลย รวมอะไรก็ตามที่เป็นอิสลามเนี่ย อัลลอฮ์จะรักษาไว้เพราะว่าอัลลอฮ์ทรงประทานนะฮะทั้งหมดเลยเป็นซิกรเป็นข้อเตือนใจไม่ว่าจะเป็นอัลกุรอานไม่ว่าจะเป็นหะดีษหรือว่าจะเป็นสิ่งอื่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงประทานมาทั้งหมดก็คืออิสลามและอัลลอฮ์จะรักษาอิสลามไว้นะครับโดยที่ว่าให้อยู่ในรูปแบบที่สวยงามและก็สมบูรณ์ตั้งแต่สมัยที่ถูกประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งว่ามาถึงสมัยของเรานี้และก็ต่อไปในอนาคตนะครับจนถึงก่อนวันกิยามะห์นะครับ อันนี้คือบรรดาคัมภีร์ที่เราได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับในวันนี้เรามาดูอีหม่านอีกสักประการหนึ่งนะครับก็คือการศรัทธาต่อบรรดารอซูล การศรัทธาต่อบรรดารอซูลตรงเนี้ยเราศรัทธานะครับโดยเหมือนกันนะฮะ จะมีศรัทธาสองแบบที่เราต้องศรัทธาหนึ่งศรัทธาโดยภาพรวม สองเราศรัทธาโดยละเอียด โดยภาพรวมตรงนี้ก็คือศรัทธาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาน่ะได้ทรง ส่งบรรดาศาสนทูตหรือว่าบรรดารอซูลเนี่ยเพื่อมาตักเตือนมนุษย์นะครับดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะฮ์กุรอานว่าละกัดบะอัสนาฟีกุลลิอุมมะตินรอซูลาอันอิบดุลลอฮะวัชตะนิบุตตอฆูต แน่แท้นะฮะเราได้ประทานได้ส่ง รอซูลเนี่ยมาในทุกๆอะไรครับทุกๆอุมมะห์ทุกๆกลุ่มชนทุกๆประชาชาตินะครับ ในทุกๆอุมมะห์เนี่ยอัลลอฮ์จะส่งรอซูลไปเพื่ออะไรฮะอันนี้อับดุลลอฮะวัชตะนิบุตตอฆูต เพื่อที่จะได้ทำการเคารพกราบไหว้สักการะเพียงแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียววัชตะนิบุตตอฆูตและก็ให้ออกห่างจากบรรดาพระเจ้าจอมปลอมทั้งหลายอันนี้เป็นหน้าที่ของบรรดารอซูลนะฮะรอซูลทุกคน ที่ถูกส่งมาในโลกดุนยาเนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สอนหลักๆเรื่องของเตาฮีดครับซึ่งเตาฮีดเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยพี่น้องคงจะทราบกันดีว่าบรรดารอซูลนะฮะเวลาท่านลงมาเผยแพร่เนี่ยจะมีสองส่วน หนึ่งในเรื่องของเตาฮีดในเรื่องของการให้เอกภาพแก่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะครับอิบาดะห์สักการะแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยไม่มีชิริกสองในเรื่องของชะรีอะห์หรือว่าในเรื่องของบทบัญญัติต่างๆนะครับซึ่งสองอย่างเนี่ยนะฮะพี่น้องจะต้องถูกประทานมาหรือว่าถูกส่งมาในทุกๆอุมมะห์ทุกๆประชาชาติครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในอดีตนะครับไล่มาจนไล่มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันแล้วก็ ก็หมดนะฮะตั้งแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นท่านสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะฮะจะมีสองส่วนหนึ่ง ประทานในเรื่องของเตาฮีดอะกีดะห์นะครับซึ่งจะต้องเหมือนกันหมดครับอันนี้เป็นส่วนที่เหมือนกันหมดทุกๆประชาชาติก็คือสักการะอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวและปฏิเสธพระเจ้าจอมปลอมทั้งหมดอันนี้เป็นส่วนที่เหมือนกันแต่ในส่วนของนิติศาสตร์เนี่ยนะฮะอาจจะมีการเหลื่อมล้ำกันมีการข้อแตกต่างกันบ้างนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติดังที่ผมได้เรียนกับพี่น้องไปในครั้งก่อนๆแล้วนะฮะว่าการที่อัลลอฮ์นั้นทรงประทานคัมภีร์มาหรือว่าประทานรอซูลมาในแต่ละอุมมะห์เนี่ยนะฮะ บทบัญญัติก็จะแตกต่างกันไปแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือเรื่องของหลักศรัทธาหรือว่าอะกีดะห์คราวนี้นะฮะรอซูลที่อัลลอฮ์ทรงประทานมาเนี่ยนะฮะพี่น้องคงเคยได้ยินคำว่านบีใช่ไหมครับคำว่านบีกับคำว่ารอซูลเนี่ย มีความหมายเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไรโดยส่วนใหญ่นะอุลามะเขาบอกว่าแน่นอนฮะสองอย่างเนี่ยมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีอุลามะบ้างนะฮะส่วนน้อยมากๆที่บอกว่านบีก็คือรอซูลรอซูลคือนบีซึ่งเป็นทัศนะที่ไม่ถูกต้องนะครับทัศนะที่ถูกต้องก็คือรอซูลกับนบีเนี่ยก็จะต่างกันส่วนความหมายของรอซูลกับนบีเนี่ยเขาก็จะมีการให้ความหมายที่แตกต่างกันไปนะครับหลายหลายหลายทัศนะด้วยกันนะครับบางคนก็บอกว่ารอซูลเนี่ยจะต้องมีบทบัญญัติใหม่มานะครับแต่นบีเนี่ยเป็นบทบัญญัติเก่าก็ได้บางคนก็บอกว่ารอซูลเนี่ยจะมีคัมภีร์ประทานมาด้วยแต่ว่านบีเนี่ยจะไม่มีคัมภีร์แต่ใช้บทบัญญัติของรอซูลเนี่ยเอามาใช้นะครับอันนี้เราไม่ขอพูดถึงรายละเอียดตรงนี้แล้วกันในช่วงนี้นะครับในครั้งนี้แต่ว่าพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นรอซูลหรือว่าจะเป็นนบีนะจุดประสงค์เหมือนเหมือนกันครับที่ถูกประทานที่ถูกส่งมาก็เพื่อที่จะเผยแพร่ศาสนาเผยแพร่สัจธรรมให้มนุษยชาตินั้นกลับไปสู่ในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่เป็นสัจธรรมนะครับในสิ่งที่จะต้องประพฤติและก็ปฏิบัติคราวนี้นะครับในเรื่องของรอซูลนะฮะมีหะดีษที่ <coughs> ได้กล่าวถึงนะฮะว่านบีน่ะมีจำนวนเท่าไหร่นะครับรอซูลน่ะมีจำนวนเท่าไหร่นบีท่านแรกคือใคร รอซูลท่านแรกคือใครดังที่ได้เรียนพี่น้องแล้วนะว่านบีกับรอซูลน่ะ จะความหมายไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนบีท่านแรกกับรอซูลท่านแรกน่ะจะเป็นคนละคนกันนะครับอ่าเราลองมาดูตัวบทหะดีษนะครับจากท่านเซดอิบนุอัสลัมนะเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับ มีคนคนหนึ่งนะฮะอันนะรอจุลันกอลายารอซูลุลลอฮ์อานะบียันกานะอาดัม มีชายคนหนึ่งมาถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะถามว่า ท่านนบีอาดัมเนี่ย เป็นนบีหรือเปล่านะครับอาดัมเนี่ยเป็นนบีหรือเปล่านะครับซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบกลับไปว่านะครับอาดัมน่ะนะอัมนะครับอาดัมน่ะเป็นนบีเพราะฉะนั้นนะฮะท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเนี่ยจึงถือว่าเป็นนบีคนแรก ทำไมจะไม่ไม่เป็นคนแรกนะฮะในเมื่อท่านน่ะเป็นบิดาของมนุษยชาติทั้งหมดฮะท่านน่ะเป็นพ่อของพวกเราทั้งหมดการที่ท่านเป็นนบีย่อมหมายความว่าท่านน่ะเป็นนบีคนแรกอย่างแน่นอนโดยที่ว่าไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นนะครับและชายคนนี้ก็ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อไปอีกนะฮะถามต่อไปว่าอะไรครับก็ละกัมกานะบัยนะฮัวบัยนะนูฮ์ แล้วระยะเวลานะครับระหว่างท่านนบีอาดัมจนถึงท่านนบีนูฮ์เนี่ยมีระยะเวลาห่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับท่านนบีก็ได้กล่าวต่อไปว่าก็ละอิชรูนะกุรูน ยี่สิบศตวรรษด้วยกันนะครับซึ่งถ้าเราเทียบในศตวรรษปัจจุบันนะฮะศตวรรษหนึ่งก็อยู่ประมาณร้อยปีใช่ไหมฮะยี่สิบศตวรรษก็ประมาณ สองพัน ปีด้วยกันนะครับระหว่างนบีนูฮ์นะครับไล่มาจนตั้งแต่นบีอาดัมนะครับโทษนะครับตั้งแต่นบีอาดัมจนถึงนบีนูฮ์เนี่ยประมาณด้วยกัน สองพัน ปีด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะยืนยาวนะฮะถ้าเราจะพูดไปเพราะว่าจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับสมัยของท่านน่ะจนมาถึงสมัยเราตรงนี้นะฮะเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีเท่านั้นเองแต่จากนบีอาดัมถึงนบีนูฮ์เนี่ยระยะเวลาประมาณ สองพัน ปีแต่ก็ไม่ถือว่ามากครับพี่น้อง ที่ไม่ถือว่ามากเนื่องจากว่าคนในสมัยก่อนมีอายุที่ยืนยาวครับ ไม่เหมือนพวกเรานะฮะพวกเราอายุห้าสิบปีก็เริ่มป่วยกันนะบางทีไม่ต้องห้าสิบปีสามสิบกว่าปีก็เริ่มละอ่ะสารพัดจะโรคนะฮะเป็นยิ่งถ้าเป็นโรคปัจจุบันนะฮะจะมีโรคยอดนิยมหลายๆโรคนะที่ชอบเป็นกันชอบเป็นตรงนี้ไม่ได้ชอบหรอกนะแต่มันมักจะเป็นกันเช่นโรคอะไรโรคเบาหวานบ้างนะฮะโรคหัวใจเนี่ยจะเป็นกันมากเลยโดยเฉพาะใครที่มีฐานะหน่อยนะครับกินดีหน่อยอัลเลาะห์ให้ริสกีเยอะนะครับให้ความเมตตาเยอะก็อ่ะกินดีหน่อยอยู่ดีหน่อยบางทีโรคภัยต่างๆมันก็เป็นไงครับมันก็เพิ่มมันก็เกิดขึ้นได้ตรงนี้ถ้าพี่น้องนะฮะมีเวลาหรือว่ามีความสามารถ ที่จะออกกำลังกายบ้างนะครับก็ออกกำลังกายครับซึ่งการออกกำลังกายนะมีมีหลายวิธีครับพี่น้องเอาวิธีที่พี่น้องสะดวกแล้วก็วิธีที่พี่น้องถนัดเพื่อที่โดยที่เราเนียดนะฮะเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยก็เพื่อที่จะให้สุขภาพเราแข็งแรงแล้วทำไมล่ะ ทำไมถึงอยากให้สุขภาพแข็งแรงเพื่อเราจะได้มีแรงในการทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้พี่น้องก็ได้บุญนะฮะ พี่น้องเนียดสมมุติว่าพี่น้องไปวิ่งนะฮะหรือว่าพี่น้องไปปั่นจักรยานหรือว่าพี่น้องไปว่ายน้ำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เนียดว่าเราทำเพื่อให้ร่างร่างกายของเราแข็งแรง พอร่างกายของเราแข็งแรงปุ๊บนะพี่น้องเราก็จะเอาร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยไปทำอามัลอิบาดะห์ทำให้เราแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีพี่น้องสามารถละหมาดตะฮัจญุดได้ตอนกลางคืนพี่น้องสามารถถือศีลอดได้บ่อยๆตรงนี้การออกกำลังกายของพี่น้องนะฮะก็ได้ผลบุญมากมายมหาศาลไปด้วยเพราะฉะนั้น ถ้ามีโอกาสนะครับออกกำลังกายก็ออกกำลังกายได้แต่ตรงนี้นะฮะเท่าที่ผมได้สังเกตดูนะครับอุลามะหลายๆท่านด้วยกันนะครับที่ว่าได้ใช้เวลาของท่านนะฮะอยู่กับการอ่านหนังสือมากๆตรงเนี้ยนะฮะบางทีอ่ะสุขภาพท่านก็อัลลอฮ์ก็ให้ครับมันก็ดีไปด้วยโดยปริยายเลยบางทีนะฮะบางคนนะครับอ่านหนังสือเยอะๆเยอะๆเยอะๆหรือว่าอยู่กับ อามัลอิบาดะห์เยอะๆเนี่ยบางทีอัลลอฮ์ก็ให้มีอายุที่ยืนยาวใครที่มีชีวิตที่สมถะนะครับบางทีอัลลอฮ์ก็อาจจะให้มีสุขภาพที่ดีก็ได้แต่กรณีก็ไม่ใช่เป็นตัววัดนะฮะเพราะว่าบางคนอัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้แล้วนะครับว่าเขาจะต้องป่วยเป็นอะไรจะต้องประสบกับอะไรบ้างนะฮะเช่นบางโรคนะมันเป็นโรคที่ว่า วิทยาศาสตร์ปัจจุบันวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ไม่สามารถที่จะหาสาเหตุได้นะครับในในเรื่องของโรคเบาหวานบ้างนะครับอาจจะรู้สาเหตุบางประการหรือว่าต้นๆของมันแต่ท้ายที่สุดเขาก็บอกว่ามันเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ด้วยบางทีถ้ามีกรรมพันธุ์มาเป็นอย่างนี้นะฮะลูกหลานก็มักจะเป็นเบาหวานบ้างเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเกี่ยวกับโรคพวกเนี้ย คนออกกำลังกายแค่ไหนถ้าหากว่าอัลเลาะห์ทรงกำหนดก็เป็นฮะ บางคนเป็นโรคหัวใจพอเป็นโรคหัวใจปุ๊บเนี่ยผมเคยถามกับแพทย์ท่านหนึ่งนะฮะซึ่งถือว่าเป็นมือหนึ่งของเมืองไทยและก็เป็นที่ยอมรับในโลกเลยนะฮะ หมอท่านเนี่ยนะฮะเป็นคนไทยเนี่ยแหละอยู่ในเมืองไทยเนี่ยแหละนะฮะแต่ว่าบางทีท่านก็ต้องไปสาธิตการผ่าตัดที่อเมริกาที่อะไรบ้างหมอโรคหัวใจที่เก่งเคยคุยกัน ซึ่งหมอท่านนี้ก็บอกว่าโรคหัวใจเนี่ยนะ มันไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนหรอก ต่อให้บอกว่ากินอาหารเยอะกินของเยอะกินของมันเยอะหรือว่าอะไรเยอะเนี่ยมันอาจจะมีส่วนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ มันก็ไม่สามารถที่จะระบุใดๆได้คือหมอคนนี้เขาไม่ใช่มุสลิมนะฮะเขาก็บอกว่ามันเป็นของฟ้าประทานมานะครับแต่จริงๆแล้วคืออัลลอฮ์ทรงกำหนดทรงประสงค์นั่นแหละ หมอก็บอกว่าไม่มีใครที่สามารถที่จะรู้ได้นะครับไม่สามารถที่จะเข้าใจได้อยู่ๆก็เป็นเหมือนกับพี่น้องครับข่าวเราก็ได้ยินบ่อยๆเนี่ย คนที่เป็นนักกีฬาออกกำลังกายนะครับอยู่ๆก็หัวใจวายตายนะครับก็มีหลายคนครับข่าวไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าในต่างประเทศมีนักวิ่งคนหนึ่งครับพี่น้องที่ว่าเป็นนักวิ่งมาราธอนนะฮะอายุหกสิบกว่าหรือว่าไงนะห้าสิบ หกสิบเนี่ยขึ้นปกหนังสือประจำเลยเป็นคนที่แข็งแรงมีสุขภาพที่ดีแต่ว่าอยู่ๆก็มี นิตยสารวันหนึ่งนะฮะออกข่าวพาดหัวข่าวบอกไปเจอคนคนเนี้ยวิ่งออกกำลังกายแล้วก็เสียชีวิตระหว่างทางด้วยกับหัวใจล้มเหลวนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของโรคภัยต่างๆนะพี่น้องมันเป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้ฮะ อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วยังไงยังไงมันก็ต้องมีเหตุครับคนคนหนึ่งเนี่ยต้องมีเหตุที่จะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนไม่ป่วยเป็นโรคก็ต้องป่วยเป็นอะไรหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุทำให้เขานั้นกลับไปตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ดีพี่น้องอย่าลืมนะฮะ ดุนยามันเป็นแค่ทางผ่านนะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นแค่ทางผ่านนะมันก็อยู่ไม่นานครับเราอยู่กับมันไม่นานท้ายที่สุดเราก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ด้วยเหตุใดก็หนึ่งเหตุหนึ่งนั่นแหละเพราะนั้นเราอยู่ในชีวิตดุนยา ใช้ชีวิตในดุนยานะด้วยกับความไม่ประมาทนะฮะ เราต้องเตรียมตัวเสมอในการที่ว่าเรานั้นจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสักวันหนึ่งอาจจะด้วยกับโรคภัยหรือว่าอาจจะด้วยกับอะไรสักอย่างแต่ว่า ขอให้เราพร้อมนะฮะกลับไปหาอัลลอฮ์วันไหนเนี่ย มาลาอิกะฮ์มาเก็บวิญญาณเนี่ยนะฮะ พร้อมที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องก็ลองสำรวจดูง่ายๆฮะเนี่ย รอมฎอนกำลังจะมาถึงช่วงรอมฎอนเราก็ลองดูนะฮะลองพลิกดูลองเปิดดูว่าอ่ะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราทำอามัลอิบาดะห์วันหนึ่งมากน้อยแค่ไหนเราก็คิดคำนวณเราได้ไม่ยากฮะถ้ามันน้อยเกินไปหากว่าเราเสียชีวิตวันนี้ มาลาอิกะฮ์มุตนะครับมาเก็บวิญญาณเราในวันนี้เนี่ยเราจะไปทางไหนเราก็ต้องพยายามเตรียมตัวให้มากที่สุดนะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราทุกคนนะครับได้กลับไปหาอัลลอฮ์ด้วยกับความเมตตาด้วยกับความพอพระทัยของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนเนี่ยพี่น้อง อย่าลืมนะฮะ เราจะต้องตักตวงความดีให้ได้มากที่สุดในเดือนรอมฎอนที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเพราะว่านะฮะบรรดาสลัฟเนี่ยเวลาเขาขอดุอา เขาขอดุอาเนี่ยนะฮะขอดุอาหกเดือนนะพี่น้อง ขอหกเดือนเพื่อที่จะได้เจอกับเดือนรอมฎอนเสร็จแล้วพอหมดรอมฎอนก็ขอดุอาอีกครับอีกหกเดือนเพื่อจะให้อามันที่ทำในเดือนรอมฎอนนะถูกตอบรับ เพราะในเดือนรอมฎอนนะพี่น้องมีแต่สิ่งที่ดีๆครับมีตัวเพิ่มมีตัวคูณมีความเมตตามีการอภัยโทษมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะในเดือนรอมฎอนก็พี่น้องครับในเดือนรอมฎอนนี้ก็พยายามนะฮะทำให้มากที่สุดให้ดีที่สุดเท่าที่เรานั้นจะทำได้นะครับคราวนี้ในเรื่องของนบีนะฮะเมื่อกี้ก็ได้พูดคุยกับพี่น้องแล้วนะครับว่า นบีท่านแรกก็คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามที่เราก็รู้จักกันดีนะครับแล้วชายท่านนี้นะฮะก็ได้ถามต่อกับท่านนบีว่ายารอซูลุลลอฮ์นะครับกัมกานะติรุสุล ก็ถามท่านนบีว่าแล้วรอซูลน่ะมีจำนวนเท่าไหร่นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าซะลาซุมีอะฮ์วะคอมซะตะอัชรอ บรรดารอซูลน่ะนะครับมีทั้งหมดอยู่สามร้อยสิบห้าท่านด้วยกันนะครับอันนี้คือจำนวนของรอซูลทั้งหมดนะครับมีอยู่ด้วยกันสามร้อยสิบห้าท่านซึ่งเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับ จากตรงนี้นะฮะทำให้รู้ว่านบีกับรอซูลเนี่ยนะฮะจะเป็นคนละ คนละคนคนละคนคนละแบบกันนะครับคนละ แยกกันความหมายจะแตกต่างกันไปคราวนี้พี่น้องรู้จำนวนของรอซูลแล้วว่านะครับว่ามีทั้งหมดสามร้อยสิบห้าท่านเนี่ยแต่จำนวนนบีละฮะมีเท่าไหร่ตอนนี้มีหะดีษนะครับซึ่งเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นซอฮีฮ์ลิฆอยริฮีซึ่งท่าน เชคอัลบานีนะครับได้ตัคริชหะดีษบทนี้ออกมานะครับจากท่านอบีอุมามะห์นะครับได้มีคนมาถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกว่ากัมอาดะดุลอัมบิยะ บรรดานบีทั้งหลายนะฮะที่ถูกส่งมาเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่ามีอยู่เมียอัลฟนะครับมี หนึ่งแสนนะครับวะอาร์บาวะอิชรูนอัลฟแล้วก็ สองหมื่นสี่พัน คนด้วยกันเพราะฉะนั้นนะฮะจำนวนรอซูลที่กล่าวไว้ในหะดีษบทนี้นะครับก็จะมี บรรดานบีนะฮะโทษบรรดานบีนะฮะที่กล่าวไว้ในหะดีษบทนี้จะมี หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน คนถือว่ามีจำนวนเยอะนะฮะคนดีๆมากมายมหาศาลนะครับมีเป็นจำนวนเป็นสอนเป็นแสนเลยนะฮะนบีเนี่ยนบีมี หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน คนจำนวนมากแต่ว่ารอซูลน่ะจะมีอยู่เพียงแค่สามร้อยสิบห้าคนอันนี้ถือว่าจำนวนมากนะครับพี่น้อง เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งรอซูลส่งบรรดานบีมาเพื่อเผยแพร่ศาสนาเพื่อชี้นำชี้แนะให้บรรดาผู้คนในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะฮะกลับไปสู่แนวทางที่ถูกต้องกลับไปสู่แนวทางที่มั่นคงนะครับกลับไปสู่แนวทางที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยตรงนี้ก็คือจำนวนของบรรดารอซูลนะครับแล้วก็บรรดานบีคราวนี้มาในประเด็นของนบีเมื่อกี้เราได้คุยกับพี่น้องเลยว่านบีท่านแรกนะครับก็คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ส่วนนบีท่านสุดท้ายแน่นอนฮะก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วรอซูลล่ะฮะ รอซูลท่านแรกคือใครกันนะครับในตรงนี้นะฮะมีหะดีษบทหนึ่งเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันกิยามะห์ สภาพในวันกิยามะห์ที่พวกเราทุกคนฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ย จะเป็นช่วงที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรง กริ้วนะฮะทรงพิโรธพวกเราทุกๆคนนะครับอัลลอฮ์จะไม่ทรงตัดสินใดๆพวกเราทั้งนั้น พอเวลาผ่านไปนานๆ เวลาผ่านไปเนิ่นนานเนี่ย มนุษย์เราก็ทนไม่ไหวละ ยังไงยังไงก็ขออัลลอฮ์ตัดสินแล้วกันจะขึ้นสวรรค์ก็จะได้ขึ้นนะครับถ้าจะลงนรกก็ยอมละจะลงจะไปไหนก็แล้วแต่ขออัลลอฮ์ตัดสินคนก็เลยมารวมกันนะฮะมาประชุมกันมารวมกันแล้วก็ไปหาบรรดานบีและไปหาบรรดารอซูลก็ไปหาท่านนบีอาดัมก่อนนะครับไปขอท่านนบีอาดัมมาช่วยไปขอดุอาไปขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้นตัดสินพวกเรานะครับว่าเรานั้นจะไปนรกจะไปสวรรค์ก็ขอให้พระองค์ตัดสินแต่ท่านนบีอาดัมก็ ปฏิเสธเนื่องจากว่าท่านก็ได้กล่าวนะว่าท่านนั้นได้ทำอะไรไม่ดีไม่ถูกต้องไว้นะครับท่านก็อายที่จะไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาหาท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามพอมาหาท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามเนี่ย ในหะดีษกล่าวไว้ว่านะฮะบรรดาคนทั้งหลายที่ไปหาท่านนบีนูฮ์ก็บอกว่าอันตะอาวลุรอซูล ท่านน่ะหมายถึงท่านนบีนูฮ์น่ะเป็นรอซูลคนแรก ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ส่งมายังอะห์ลิลอัรฎ์มายังชาวแผ่นดินหรือว่าชาวมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยเป็นรอซูลคนแรกเพราะนั้นในหะดีษบทเนี้ยนะฮะจึงเป็นตัวบอกหรือว่าเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่ซอฮีฮ์ บอกว่ารอซูลคนแรกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานหรือว่าส่งมาเนี่ยก็คือท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม จากตรงนี้นะครับพี่น้องนบีท่านแรกก็คือท่านนบีอาดัมนบีท่านสุดท้ายก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่รอซูลท่านแรกก็คือท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามที่เรารู้จักแล้วรอซูลท่านสุดท้ายก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกัน ทุกๆคนที่เป็นรอซูลน่ะ จะเป็นนบี แต่ทุกๆคนที่เป็นนบีนะฮะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นรอซูลทุกๆคนเหมือนกันเหมือนที่ผมได้เรียนพี่น้องเลยว่าบรรดานบีนะฮะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน คนก็คือมีจำนวนที่มากพอสมควรนะครับแต่ว่าบรรดารอซูลเนี่ยมีจำนวนน้อยมากนะฮะรอซูลจะมีเพียงแค่สามร้อยสิบห้าคนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นทุกๆคนที่เป็นรอซูลก็จะเป็นนบีด้วยและทุกๆคนที่เป็นนบีก็จะเป็นรอซูลด้วยส่วนรายละเอียดในเรื่องนี้นะอินชาอัลลอฮ์เราคงจะได้มาพูดคุยกับพี่น้องในโอกาสต่อๆไปนะครับในเรื่องของเรื่องเล่าของบรรดานบีหลังจากนี้นะฮะเราถ้าเราพูดเรื่องของอีหม่านเสร็จแล้วเนี่ย อีหม่านทั้งหกข้อนะครับซึ่งเหลืออีกประมาณแค่แค่สองข้อตรงเนี้ยนะฮะ หมดไปแล้วเนี่ยเราก็จะเจาะลึกในเรื่องของประเด็นมาลาอิกะฮ์ ว่ามาลาอิกะฮ์นั้นเป็นอย่างไรแบบไหนบ้างหลังจากเรื่องของมาลาอิกะฮ์ปุ๊บเราก็จะมาพูดกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของยินฮะ เรื่องของยินเรื่องของชัยฏอนเรื่องของอิบลิสแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องของมนุษย์นะฮะเรื่องของท่านนบีอาดัมจากท่านนบีอาดัมนะฮะอินชาอัลลอฮ์เราก็จะไล่ประวัติของท่านนบีอาดัมมาเรื่อยๆฮะไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว่าจากนบีอาดัมมาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างพอท่านนบีอาดัมมาในโลกมนุษย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็หลังจากนั้นจะมีเหตุการณ์ลูกๆของท่านนะฮะที่พี่น้องอาจจะเคยได้ยินว่ามีการต่อสู้กันมีการฆ่ากันเกิดขึ้นในสมัยนั้นนะครับแล้วไล่ลงมานบีแต่ละคนไล่ลงมาว่านบีนูฮ์เสร็จนะฮะรอซูลท่านต่อไปมีประวัติยังไงแบบไหนบ้างก็อินชาอัลลอฮ์นะครับพูดคุยกับพี่น้องไปเรื่อยๆจนถึงประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับพี่น้องครับ เรื่องของ ประวัตินะครับหรือว่าอีหม่านต่อบรรดารอซูลเนี่ยมันมีข้อคิดข้อเตือนใจนะครับหรือว่าประโยชน์ที่เราได้รับหลายๆข้อด้วยกันนะครับอย่างน้อยที่สุดก็คือ การที่เราอีหม่านต่อบรรดารอซูลโดยภาพรวมทั้งหมดดังที่ผมได้เรียนพี่น้องไปแล้วว่าอัลลอฮ์ทรงประทานนบีและรอซูลมานะครับเสร็จแล้วอันนี้โดยภาพรวม ทั้งที่อะไรครับอัลลอฮ์ทรงกล่าวชื่อและไม่กล่าวชื่อแต่โดยละเอียดเนี่ยเราก็จะศรัทธารอซูลที่อัลลอฮ์ทรงกล่าวชื่อไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานก็มีหลายท่านด้วยกันนะครับโดยเฉพาะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถือว่าเป็นรอซูลที่ถูกประทานมาให้กับพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราก็ต้องศึกษาท่านศึกษาประวัตินะฮะของรอซูลุลลอฮ์ว่าประวัติของท่านเป็นอย่างไรก่อนที่ท่านนั้นนะจะได้ถูกแต่งตั้งเป็นรอซูลประวัติท่านเป็นอย่างไรแบบไหนบ้างท่านใช้ชีวิตอย่างไรนะครับมีอัคลักษณ์มารยาทที่สูงส่งเพียงใดอันนี้เราก็ศึกษาไว้นะครับพอท่านถูกแต่งตั้งท่านทำอย่างไรท่านอดทนแบบไหนท่านเผยแพร่ศาสนาแบบไหนอันนี้เราก็ต้องศึกษาเพราะ แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะก็เป็นแบบอย่างของเราครับการปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือที่เรียกว่าซุนนะห์นะก็เป็นซุนนะห์หรือว่าเป็นแนวทางที่เราทั้งหลายก็ต้องนำมาพฤตินำมาประพฤติและก็นำมาปฏิบัติด้วยนะครับ ในเรื่องของอีหม่านตรงนี้นะฮะเราได้พูดคุยกับพี่น้องไปแล้วถึง สามสี่ ประการด้วยกันนะครับอินชาอัลลอฮ์ใน โอกาสหน้าในครั้งหน้านะครับเราจะมาพูดถึงอีหม่านอีกสองอย่างสุดท้ายก็คืออีหม่านการศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์และก็การศรัทธาต่อเรื่องของกอดัรหรือว่ากำหนดสภาวะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับวันนี้นะฮะเรื่องเล่าสีขาวของเรานะครับคงฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ผมคอลิดวารีนะครับก็มาพบกับพี่น้องใหม่ในครั้งหน้าวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์